สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้พา Tomyom ออกมาเดินนะคะ อันนี้แปดโมงเช้าของฟินแลนด์นะคะ อันนี้แปดโมงเช้า อันนี้หญ้านะคะ หญ้าเขาปลูกเลยนะคะ หญ้านี้เขาปลูกเดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวไปให้วัวนะคะ อันนี้ก็มี อันนี้บรรยากาศมันดีนะ วันนี้เช้าๆนะคะ บรรยากาศแดดไม่ร้อนมาก ไม่จัดมาก ไปยังลูก อันนี้ละเหตา Tomyom ก็ได้กลิ่นสาวๆนะคะ มันจะมีกลิ่น มันจะมีพวกหมาป่าหมาอะไรนะเขาเรียก หมาหมาหมาเก็ตจู่หมาจิ้งจอกนะคะ มันจะมีหมาจิ้งจอกด้วยนะคะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราพักอาศัยอยู่นะคะ ทุกคน ทุกคนวันนี้แม่มาให้มาดูสตรอเบอรี่ป่านะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าสตรอเบอรี่ป่ามันสุกแล้วนะคะ อันนี้คือป่า อันนี้สตรอเบอรี่ป่านะคะ อันนี้ทานได้นะคะ แต่เราไม่ทานเพราะว่ามันติดถนนนะคะ อันนี้แดงเต็มหมดเลย อันนี้สตรอเบอรี่ป่าเลยนะคะ ทุกคน แดงเต็มถนนหมดเลยนะคะ เนี่ย คนส่วนมาก มันมีคน มันก็มีนะคะ คนที่เขา เขา เขาทานนะคะ สตรอเบอรี่ป่า มีคนฟินแลนด์เขาก็ทานกันอยู่นะคะ แต่เรา แต่เขาต้องไปเลือกจุดที่ ที่เขาต้องทานนะคะ หมายถึงว่า จุดสำคัญไม่ใช่ว่าอยู่ใน ในริมถนนแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เอามาส่งให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ วันหยุดของทุกๆคนนะคะ วันหยุดแต่เราก็ยังทำงานอยู่นะคะ วันนี้พา Tomyom ออกมากำออกกำลังกายนะคะ มาเดิน เพราะ Tomyom ต้องเดินทุกเช้า เราก็เลยถือโอกาส ถ่ายวิดีโอ Tomyom เดินให้ดูด้วยเลยนะคะ วันนี้ Tomyom มาส่งความสุข บรรยากาศมันจะมีความสุขนะคะ รอบแถวนี้ก็จะเป็นแต่ป่านะคะ นี่ ป่าหญ้าเขาปลูกกันนะคะ ไม่ได้ขึ้นเองนะคะ เขาปลูกเขาจะเอา เอา เอา เอามาโรยนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่อาทิตย์นะคะ เขาก็เก็บเกี่ยวได้ เก็บเกี่ยวได้แล้วเขา เขาก็จะเอาใส่ฟางรัดนะคะ ฟางรัด เขาก็จะเอาไว้ให้วัว วัวนม วัวพันธุ์ หรือว่าใครที่เลี้ยงวัวกระทิงนะคะ เขาก็จะสั่งซื้อกันแล้วก็ไปส่งทางบริษัทนะคะ ประเทศฟินแลนด์นะคะ เขาจะทำพวกนี้แล้วก็แล้วก็แล้วก็ต้นไม้แบบนี้นะคะ ต้นไม้แบบนี้ ป่าเขาก็จะขายต้นไม้ ตัดต้นไม้ไปขายในต่างประเทศหรือว่า หรือว่าของตัวเองมีต้นไม้นะคะ ก็ตัดแล้วทำให้แห้งนะคะ แห้งแล้วคนในประเทศฟินแลนด์บางคนเขาเขาอยู่เขาไม่มีป่า เขาต้องการฟืน เขาก็จะซื้อพวกนี้นะคะ กระสอบหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะคะ กระสอบหนึ่งตกห้าสิบ ห้าสิบยูโรนะ สองพันกว่าบาทนะคะทุกคน นี่แหละความเป็นอยู่ของฟินแลนด์มีอีกเยอะค่ะ แต่เราก็ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในในแต่ละจุดนะคะ ก็หน้าร้อนเนี่ยก็จะ แบบนี้แล้วก็ผลไม้ในป่าช่วงนี้กำลังเริ่ม เริ่มติดตัวนะคะ แต่ปีนี้ ปีนี้สตรอเบอรี่ป่ามันสุกเร็วที่พูดไปนะคะ สุกเร็วมาก โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ Tomyom ครับ Tomyom ครับ สวัสดี เอฟ ซี ยังลูก Tomyom ครับ ยิ้มหน่อยอะ สวัสดีครับผมแหมสวัสดีครับ